สวัสดีครับพบกับอาจารย์พัฒน์นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาส่องงบ THG กันนะครับ ก็หลังจากที่ มีข่าวนี้ออกมาเนาะก็คือเมื่อวัน ศุกร์ที่ผ่านมานะครับ แล้วเขาลงหนังสือพิมพ์ว่าไปเจอ บริษัทนะครับ ก็คือต้องเรียกว่า บริษัทใหญ่นะครับ เอาเงินไปให้ บริษัทย่อยกู้นะฮะสองบริษัทก็คือ ธนบุรีบำรุงเมืองนะครับ THB แล้วก็TH Health นะครับก็คือ THH นะครับซึ่งก็เป็นบริษัทย่อยทั้งคู่นะครับก็คือแม่ เอาเงินให้ ย่อย กู้นะครับ แล้วก็ทีนี้ ตัว THB นะครับก็คือกับ THS 2 บริษัทเนี้ยนะครับ ก็เอาเงินไปให้อีกบริษัท กู้เหมือนกันนะครับ เป็นจำนวนเงิน 145 ล้านบาทนะครับก็คือ แล้วบริษัทนี้เป็นใครล่ะนะครับก็คือถ้าไปดู ตอนท้ายนะครับRTD นะครับก็คือเป็น กลุ่มครอบครัวนะครับกลุ่มครอบครัววนาสินนะครับ เป็นใครนะครับก็คือเพน ผู้ถือหุ้นใหญ่ของ THG นี่เองนะครับ โอเคก็ ต้องเรียกว่าผู้ถือหุ้นใหญ่เป็นหนี้ของบริษัทย่อยนะครับ อ่ะใช่ <laughs> ผู้ถือหุ้นใหญ่เป็นหนี้ของบริษัทย่อยนะครับเขาก็ ไม่ได้ผิดอะไรนะครับถ้าเกิดคืนเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยตามปกตินะครับ ก็ทาง งบรวมเนาะน่าจะเป็น บุคคลเกี่ยวข้องกันนะครับเดี๋ยวไปส่องดูว่า ในงบเนี่ยมี รายการบุคคลเกี่ยวข้องกันแค่ไหนนะครับ โอเคถ้าเกิด เขาจ่ายเงินต้นจ่ายดอกเบี้ยตามแผนตามนัดอันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ <laughs> ใช่นะครับ แต่ก็รู้สึกแปลกๆหน่อยนะครับ ก็ยอดนี้นะครับ6รายการ145ล้านบาทนะครับแล้วก็มีบริษัทหนึ่งนะครับก็ถือหุ้น ผู้ถือหุ้นใหญ่เหมือนกันนะครับ RTD เนี่ยผู้ถือหุ้นใหญ่เมื่อกี้ก็เห็นอยู่เนาะถืออยู่ เกือบ 40% นะครับก็อีก10ล้านก็ประมาณ155ล้านบาทนะครับ โอเค แต่ที่อันนี้แปลกๆนะครับก็คือ ไปซื้อนะครับสินค้าอะไรก็ไม่รู้นะครับไปที่สิงคโปร์นะครับ แล้วก็2รายการนะครับ55ล้านบาทนะครับซึ่ง ไม่มีตัวตนไม่มีของแต่ว่าเงินออกไปแล้วนะครับ <laughs> แปลว่าอะไร แปลว่าตรงนี้ก็จะเกิดเป็นรายจ่ายขึ้นมาเนาะนะครับ ผลกระทบในงบคืออะไรนะครับ ก็คือ เวลาคุณซื้อของซื้อลมเข้ามาเนี่ยนะครับ มันก็55 นี่น่าจะเป็นชิ้นใหญ่นะครับ ก็ต้องเป็นอุปกรณ์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ทยอยตัดค่าเสื่อมไปนะครับ ตัดค่าเสื่อมไปก็ในงบก็จะทยอยเป็นรายจ่ายไปนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดก็มันใหญ่มากๆนะครับ ซื้อลมมาเยอะๆ ค่าเสื่อมลมพวกนี้นะครับ มันก็จะ เยอะตามไปด้วยนะครับ ค่าเสื่อมอยู่ตรงไหนนะครับ ก็อยู่ตรงกำไร อยู่ตรงต้นทุนขายนะครับ มันก็จะทำให้ อัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยต่ำกว่าปกตินั่นเองนะครับ อันนี้คือจะเป็นข่าวที่ เขาว่ามาเนาะเราก็ดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ THG เนาะ มาดูว่านามสกุลผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับ ชื่ออะไร โอเค คือถ้าธุรกรรมให้กู้นี่ผมว่าปกตินะครับ ก็วนาสินนะครับ โรงพยาบาลรามคำแหงนู่นนี่นั่น อ๋อ วนาสินถืออยู่14เองนะครับ อันนี้ราชธานีพัฒนาการนะฮะก็ <laughs> ผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับ แน่นอนจริงๆ Southeast Asia Type โอเค สองอันนะครับ ถืออยู่ 15% แต่ว่าเอาให้ตัวเองกู้ก็ เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจนะที่ กรรมการท่านอื่นฮะ เนี่ย อย่างโรงพยาบาลรามก็จะ ถืออยู่ 25% เขาก็แบบ รายการนี้แปลกๆนะอะไรเอามาคืนหนี้บริษัทซะดีๆอะไรเงี้ยนะครับ โอเค นะครับ อ่ะ อ๋อ ผมว่านาสินเป็น ประธานกรรมการด้วยนะฮะ แต่ถือหุ้นอยู่ 15% นะครับ โอเค มีแนวทางแก้ไขเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องห่วง ตึกตึก ก็คือ จากลงข่าวก็คืออันนี้ เลยทีเดียวนะครับ มีเหตุการณ์อย่างไรนะครับ ก็โยกย้ายบุคลากรที่เกี่ยวข้องนะครับ ดำเนินการสอบสวนนะครับ แล้วก็ ให้บริษัท ดำเนินการอย่างเคร่งครัดนะครับ โอเค แล้วก็ไปแจ้งกลต แจ้งตลาดด้วย โหดเกินนะฮะ เปลี่ยน CFO อ๋อ นี่ไง คือ เปลี่ยน CFO ก่อนนะครับ แล้วก็ คนใหม่มาก็บังเอิญเจอเนาะนะครับ น่าจะประมาณนั้น บังเอิญแหละ ไม่มีอะไรหรอกนะ โอเค ก็ Asset นะครับ Asset ก็จะอยู่ที่ 23,000 ล้านนะครับ หนี้สินอยู่ 13,000 แล้วก็ รายได้นะครับ ครึ่งปี 4,600 ทั้งปีก็ประมาณหมื่นล้านนิดๆนะฮะกำไรทั้งปีอยู่ 200-300 บาทเอ้ย200-300 ล้านแค่นั้นเองนะครับ คือถ้าเทียบกันเนาะ กำไรเมื่อเทียบกับนะครับ เอา ROA ก็ได้นะครับ ขนาดของกำไรเมื่อ ตีไว้สัก600เนี่ยนะครับ เมื่อเทียบกับ สินทรัพย์ที่อยู่ที่ประมาณ 20,000เนี่ย ผมว่ามันค่อนข้าง ต่ำกว่าเพื่อนนิดนึงนะครับ โอเค ซึ่งเราไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างนะครับ ทีนี้นะครับ สิ่งที่เราจะต้องดูเนาะคือเทียบกับเพื่อนฮะ เอาใหญ่ๆหน่อยแล้วกันนะครับCHG นะครับ เรามาดูที่ตรงนี้ฮะว่าสินทรัพย์มัน แพงเกินไปหรือเปล่านะครับ ในนี้ได้ประมาณ 0.4 0.5 นะครับ ของ CHG นะครับ Asset Turnover อยู่ที่ 0.8 นะครับ โอเค แสดงว่าเมื่อเทียบกันนะครับ THG เนี่ย สินทรัพย์ 1 บาทนะครับ ทำรายได้นะครับได้น้อยกว่า CHG เนี่ยเกือบ 2 เท่ากันเลยทีเดียวนะครับ ถือว่า โหดมากนะครับ อัตรากำไรนะครับ อันนี้ ที่เอา CHG ที่มาเทียบเพราะว่าเขาจะค่อนข้างต่ำกว่าเพื่อนหน่อยนะ เพราะว่า เขารับประกันสังคมค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วน BDMS นั่นเขาไปไฮๆแล้วนะ อันนี้ก็ กะว่าแบบTHG ก็มีประกันสังคมด้วยนะครับ Gross นะครับประมาณ 25 Net 13 THG ล่ะ30 นะฮะ Net เดี๋ยวนะ EBIT นะฮะ EBIT 9 นะครับ ตอนช่วงจังหวะดีๆ เนาะ อย่างปีนี้ก็22 กับ 7 นะครับ อันนี้ก็ 23 กับ 14 นะ แปลว่า ทำค่าใช้จ่ายขายแล้วบริหาร คือกำไรขั้นต้นไม่ต่างกันมากนะครับ แต่ว่า ค่าใช้จ่ายขายและบริหารเนี่ยมันต่างกันเยอะนะครับ 14 แล้วก็ เจอดอกเบี้ยภาษีอีก 4 นะครับ ก็เป็น 10 นะครับ อันนี้ก็ จาก 22 นะครับ เหลือ 7 นะครับ เหลือ 7 แล้วก็ เนื่องจากมีหนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เหลือประมาณ 1 นะครับ โอเค อ่ะเพราะนั้นสิ่งที่เห็นก็คือ เราเห็นภาพว่าสินทรัพย์ทำรายได้ได้น้อยกว่าเพื่อนนะครับ แล้วก็ มีอัตรากำไรนะครับที่ต่ำกว่า ซึ่งโดยตัวหลักเนี่ยนะครับก็คือมาจาก ตัว ค่าใช้จ่ายขายและบริหารที่สูงกว่าเพื่อนแค่นั้นเองนะครับ อ่ะเพราะนั้นสิ่งที่เราอยากดูอีกนะครับก็คือ เมื่อกี้ที่เขาไกด์ให้ดูเนาะนะครับ ก็คือเป็น ของรายการระหว่างกันนะครับ อันนี้ไม่ได้บอกว่าโกงอะไรนะครับ แค่บอกว่า ไอ้ที่ว่าให้ลูกกู้อะไรเนี่ยนะครับ มันควรจะอยู่ตรงไหนในงบแค่นั้นเองนะครับ เพราะแม่ให้ลูกกู้นี่คือปกติมากนะครับ มันไม่ใช่ธุรกรรมที่แปลกอะไรนะครับ แล้วก็ ลูกให้บุคคลเกี่ยวข้องกันกู้ต่อนะครับ ถามว่ามีปัญหาอะไรไหม ก็ ในงบรวมก็จะรับรู้ดอกเบี้ยรับนะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติ ไอ้ที่ยืมตังไปคืนเงินปกติเนาะ นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> นะครับ เพราะนั้นสิ่งที่อยากดูเนาะ อะไรเนี่ย โอ้ยตาย นะครับ Ctrl J Open File Open File อ่ะ ชิป อันนี้ตัวนี้ กับโน้ตนะครับ ธนบุรี Healthcare นะครับ แล้วก็อันนี้ Financial Statement นะครับ ถามว่าเงินให้กู้กับบริษัทย่อยอยู่ตรงไหนนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับ <laughs> โอเค ก็ไม่เท่าไหร่นะฮะ ก็คือปกติฮะ การวางโครงสร้างบริษัทเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น ตัว มันจะมีบริษัทแม่บริษัทลูกเนาะ วิธีที่ จะดึงเงินกลับเข้ามาที่บริษัทแม่นะครับ วิธีหนึ่งก็คือการ แม่ให้ลูกกู้ยืมนะครับ ให้นึกภาพเนาะนะครับ มันก็จะเป็นในส่วนของ ถ้าเกิดเราจ่ายเงินปันผลมาเนี่ยนะครับ เราก็ต้องจ่าย ภาษี 10% เนาะแต่ว่าถ้าเกิดเราให้กู้เขาส่งดอกเบี้ยมาก็ เป็นรายได้เต็มๆเนาะไม่ต้องภาษีอะไรนะครับ โอเคก็ 6,000 ล้านเนาะ 4,000 ล้านก็คือเป็นเงินให้กู้ยืมแก่ บริษัทเกี่ยวข้องกันนะครับ แล้วก็ลงทุนบริษัทย่อยไป 8,000 ล้านนะครับบริษัทร่วมอีก 600 นะครับ กู้ยืมระยะยาว139นะครับ มีหมายเหตุ24จอนะครับ อันนี้ก็24คอนะครับ24จอ <laughs> แสดงว่าหมายเหตุ24ต้องมีอะไรนะครับ ทำไมให้กู้ยืมเยอะจังนะครับ อันนี้ที่ดินอาคารอุปกรณ์นะอยู่กับบริษัทแม่อยู่ 4,500 นะครับแล้วก็ รวม ทั้งเครือนะครับอยู่ที่ 11,000 นะครับ มีเรื่องของการเช่าด้วยนะฮะ อยู่ 1,800 ล้านบาทนะครับ ซึ่งเช่าใครก็ไม่รู้อันนี้ค่าความนิยมนะก็คือไปซื้อ กิจการอื่นเข้ามานะครับ โอเค ไปกู้อะไรมานะครับก็บริษัทแม่ก็ไปกู้สั้นเข้ามา ก็เดี๋ยวก็เอาเงินจาก ดอกเบี้ยนะฮะที่ให้บริษัทลูกต่างๆกู้ไปเดี๋ยวก็เอาเข้ามาแปะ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 นะฮะบริษัทแม่ก็เป็นคนกู้เงินมานะฮะ พันกว่าล้านแล้วก็ ส่วนใหญ่ยอด เงินกู้แบงค์นะครับก็จะไปอยู่ที่บริษัทแม่นะครับ เพราะนั้นก็ลูกก็ต้องจ่ายมานะฮะ <laughs> โอเค อันนี้หนี้สินจากการซื้อเครื่องมือ แพทย์นะ41 ล้าน มีอะไรมีออกหุ้นกู้ด้วยนะฮะ หุ้นกู้อีก 1,600 ล้านนะฮะกู้ระยะยาวอีก 2,400 หนี้สินอยู่ที่แม่หมดเลยนะครับ โอเค สิ่งที่เราอยากดูอีกรายการหนึ่งนะครับก็คือตัว รายการระหว่างกันเนาะเมื่อกี้เราเห็นแล้วว่าอยู่ข้อ 24 นะครับ คือแม่ให้ลูกกู้นี่คือปกตินะครับ แล้วก็เอาไปให้บุคคลภายนอกกู้ต่อนะครับก็จะไปอยู่ ฝั่งลูกหนี้นะครับ สินทรัพย์ บางทีก็อยู่ในตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูข้อ 24 คอนะฮะ อันนี้กู้ยืมกันระหว่าง หน่วยงานเองนะครับก็จะอยู่ที่ 4,000 กว่าล้าน เอาไปให้บุคคลเกี่ยวข้องกันนะครับอีก 5 อันนี้เป็นบุคคลภายนอกด้วยนะฮะแต่ว่าเกี่ยวข้องกันนะเพราะว่ามันเน็ตกันไม่หมดนะครับ อีกประมาณ 50 กว่าล้านนะครับ อันนี้ก็พยายามไปสร้างอยู่นะครับยังไม่เสร็จ <laughs> บริษัทนี้งบมันซับซ้อนดีเว้ย อ่ะ ไม่เป็นไรนะฮะ มูลค่ายุติธรรม อันนี้กำไรขั้นต้นนะครับ โรงพยาบาล ก็เป็นรายได้หลักนะครับ บริหารจัดการนะครับบริหารจัดการนี่ ตัดรายการระหว่างกันเกือบหมดนะแปลว่าอะไรแปลว่าก็ให้บริการมาในเครือนี้แหละนะครับ Healthcare Solution Provider ซึ่งยอดไม่เยอะนะครับ สินทรัพย์มูลค่ายุติธรรม ลูกหนี้การค้าอันนี้ก็ แต่ว่ามีการโยงไปค่อนข้างเยอะนะครับ ทั้งหมุนเวียนอื่นด้วย ลูกหนี้ค่าทรัพย์สินแปลว่าข้อ 24 กนี้ต้องมีอะไรนะครับ เงินปันผลค้างรับนะบริษัทย่อยก็ยังไม่จ่ายนะฮะ เงินทดลองจ่ายค่าใช้จ่ายล่วงหน้านะ ก็แปลว่าลูกกับแม่นะครับก็ นั่นไปนะครับกิจการอื่น บริษัทเกี่ยวข้องกันนะครับ มีเงินค้างบ้างไหมอะไรไหมนะฮะก็ ค้างนิดๆหน่อยๆนะแต่ส่วนใหญ่ก็พอถึงดีลก็ฮะ 5,000 กว่าล้านเลยเหรอ <laughs> เดี๋ยว นี้มันหลักเท่าไหร่นะบาทด้วยนะครับ อ๋อ6 ล้านกว่านะครับไม่เยอะฮะ เพราะหน่วยเป็นบาทนะครับ แปลว่าลูกก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ อันนี้เก็บตังค์ไม่ได้นะครับประมาณ100 กว่าล้านนะครับ แต่นี้เป็นของบุคคลภายนอกนะครับ ที่ดินอาคารอุปกรณ์นะครับก็จะเป็นซื้อเพิ่ม ซื้อคืนนะครับอะไรก็ว่ากันไป เจ้าหนี้การค้านะ จะถึงข้อ 24 ฮะแล้วอีกนิดเดียวนะอีกนิดเดียว <laughs> นี่ ก็นี่ฮะลูกยอดที่ว่ามีการซื้อขายระหว่างกันเนาะก็อยู่ที่6 ล้านกว่าบาทก็ไม่เยอะนะครับ อันนี้บริษัทเกี่ยวข้องกันนะครับเป็นลูกหนี้หมุนเวียนอื่นก็8 ล้านกว่าก็ปกตินะครับ ปันผลค้างรับบริษัทค่าใช้จ่ายล่วงหน้า เจ้าหนี้การค้าบริษัทเกี่ยวข้องกัน20 กว่าล้าน เจ้าหนี้จากการซื้อทรัพย์สินไม่มีตัวตน อ่าฮะ บุคคลที่เกี่ยวข้องกันบริษัทที่เกี่ยวข้องกัน อันนี้ก็ทำธุรกิจแล้วก็ มีการโยกกันไปโยกกันมาเนาะของบริษัทที่ เกี่ยวข้องกันว่ายอดมีอยู่เท่าไหร่นะครับ อ๋อขายห้องชุดนะครับ อันนี้น่าจะเป็นบริษัทที่ ทำไอ้ บ้านผู้สูงอายุนะครับ นี่ อันนี้บริษัทเกี่ยวข้องกันนะครับ สกุลอเมริกาด้วยนะ เงินกู้ยืม อันนี้เงินให้กู้ยืมนะครับดูซิเป็นยังไงบ้างก็22 ล้านนะครับให้กู้เพิ่มอีกนะฮะ โอเคก็เยอะอยู่นะ เงินให้กู้ยืมระยะสั้นนะเดี๋ยวดูข่าวก่อนว่า ตรงนี้ให้กู้ไปเท่าไหร่นะฮะ55 ล้าน ตึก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 145 กับ 10 ล้านนะครับ โอเค นะครับ อันนี้ก็มีเรื่องของปันผลเข้ามานะครับของแต่ละบริษัท อันนี้ผูกพันเรื่องของรายจ่ายฝ่ายทุนเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ถามว่าเจอรู้ไหมก็ไม่ค่อยรู้เลยหรอกแต่ก็ เราเห็นธุรกรรมนะว่า มันก็จะมี รายการให้กู้ยืมระหว่างกันค่อนข้างเยอะนะ แต่ก็ไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรเนาะนะครับ โอเค ใครมีคำถามอะไรไหมฮะ อุ้ย อยู่นี่ สวัสดีครับ โอเค ถ้าใครอยากถามหุ้นตัวไหนนะครับก็สามารถ ถามไถ่กันมาได้นะครับ ระหว่างนี้นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจใช้ โปรแกรมนะครับของ labhoon Plus นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ ห้องให้พูดคุยนะครับ เรื่องของสูตรสแกนต่างๆ ถามได้นะ อยากรู้อะไรก็ ถามได้ตอบได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของการ ให้คุณค่าหุ้นนะฮะก็อาจจะต้อง อาจจะตอบไม่ได้นะฮะ มาดูตลาดกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ขึ้นมาอยู่ในโซน จากถูกเนาะนะครับ เดือน 8 นะครับ เดือน 9 ก็ มาอยู่ในโซนแพงแล้วนะครับ ก็เกิน 1 SD ขึ้นมานะครับ แล้วก็ สิ่งที่เห็นนะครับก็คือเซตขึ้นนะครับแต่แล้วก็จำนวนหุ้นที่เป็นขาลงนะครับ น้อยลงไปมากนะครับ แต่จำนวนหุ้นที่ขึ้นแรง มันลดลงนะครับ แปลว่าอะไรนะครับ แปลว่า ตลาดเริ่มมีการ พักตัวขึ้นมานะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเขียวนะครับ ก็ถ้าเกิดเซ็ตยังขึ้นต่อนะครับ แล้วก็ เราเห็นภาพของ เขียวมากกว่าส้มที่มันถ่าง ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จังหวะนั้นก็คือเราเห็นภาพของ เซตนะครับที่เป็นขาขึ้นอย่างแข็งแกร่งนะครับ ก็คือหุ้นเกือบทุกตัวเป็นขาขึ้นนั่นเองนะครับ ดูคำถามสิไม่มีนะฮะ โอเค ถ้าไม่มีใครถามเนาะวันนี้ก็ ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับ สวัสดีครับ